โอ้ พลังจัดจริงๆครับผู้ชม เอาเดินหน้าไม่รอดครับต้องถอย แหมบ่อเก่าครับผู้ชมยังมีอาการดินน่วมอยู่ เหมือนจะมาครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทีมทบบัณฑิต เอาครับในคลิปนี้พามาดูทีมของเสี่ยโสนะฮะ ไม่มีปัญหา by เสี่ยโสนะครับ แหมทีมนี้เขาสุดจัดอยู่แล้วฮะ ตามคอนเซปต์เลยไม่มีปัญหา ยังแกร่งยังแรงอยู่ Volvo อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับ จัดมาสองคันสามคัน คันที่สามอยู่ข้างบนนะผู้ชม มีโกเบด้วยมีซานี่ด้วย โอ้ เห็นแมคโครสองสามแบรนด์แล้ว เอา คอนเซปต์วันนี้ลากพ่วงขึ้นบ่อครับท่านผู้ชมเอาไปดัมปากบ่อนี่แหละ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแรงนะฮะของฟูโซ่สามแปดศูนย์ โชกุน ลอกสากเก่าครับ ความลึกระดับก็ประมาณราวๆสองเมตรนะฮะจากจุดเดิม โอ้ แม่ใจถึงครับโชเฟอร์เรา โอ้ หน้านี่แผลมาแล้วครับ ไหวไหมเนี่ยลูกพี่ <laughs> งานนี้ครับมีทั้งแม่เดี่ยว แล้วก็แม่ลูกนะครับ สามแปดศูนย์ กับสองสี่ท่านผู้ชมสองสี่นี้เป็นงานรถเดี่ยวนะ ปีนบ่อได้ วัดเหวี่ยงนี่สนุกครับส่วนสามแปดครับมาดูบทนี้ ลากลูกขึ้นบ่อตีอ้อมไปนี้ มีลุ้นนะมีลุ้นงานนี้ต้องรอดูครับ ความใจถึงแล้วฮะสำหรับทีมของเสี่ยโสครับ หลายคนอยากเห็นการทำงานนะฮะลองเข้าไปติดตามที่ช่องของเสี่ยโส ไม่มีปัญหาพาเพลิน โอ้ โอ้ พลังจัดจริงๆครับผู้ชมเอาเดินหน้าไม่รอดครับต้องถอย แหมบ่อเก่าครับผู้ชมยังมีอาการดินน่วมอยู่ เหมือนจะมาครับ อ่ะ นี่ครับ แรงได้เกิดแล้วครับ ตัวปลิวเลย โอ้ปะเดี๋ยวเราไปดูการปีนบ่อของเขา โอ้ พญาอินทรีก็มาแล้วครับท่านผู้ชม อืมไว้ใจได้ครับไม่มีหมดนะผู้ชม แม่ต้องผ่อนเลยละ โอ้สุดจัดเหมือนกันครับ โอ้ยอมยอมยอม เอา สำหรับช็อตนี้ครับท่านผู้ชมนี่คือคลิปแรกนะ ผ่านไปฮะลองติดตามกันดูมันฮะมัน ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย